งานนี้เรียกได้ว่าปังแบบสุดๆ ฉุดไม่อยู่แล้วเลยค่ะสำหรับนักธุรกิจสาวคนเก่งคุณณัฐวรรณ สันฮีม CEO ณัฐวรรณปาร์ค 888 ที่ได้เนรมิตงาน Grand Opening สุดยิ่งใหญ่รถไฟบ้านสวน 888 แห่งแรกในฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกอบจ.ฉะเชิงเทราและคุณณัฐพัฒน์เจียสถิต รองนายกอบจ.ฉะเชิงเทราร่วมงานในครั้งนี้ค่ะโดยงานเปิดตัวรถไฟสถานีบ้านสวน 888 ณัฐวรรณปาร์ค 888 คาเฟ่ บริการประทับใจ มีห้องละหมาดบริการ มีน้องสัตว์น่ารักมากมายในที่พักค่ะ มีที่กินที่เที่ยวที่พักที่เดียวกัน จบที่เดียวที่ณัฐวรรณปาร์ค 888 คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพิเศษนะคะ ทางบ้านสวนนันทวันปาร์คนะคะ เราก็มีรถไฟแห่งความสุขนะ สถานีแรกสถานีเดียวนะคะ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่สวยและบรรยากาศดีนะคะ ครบวงจรที่นี่นะคะ รีสอร์ทของเราใหญ่มากนะคะ แล้วลูกค้ามีโฮมสเตย์เราก็จะพาลูกค้าเข้าที่พัก แล้วก็ชมบรรยากาศธรรมชาติค่ะ ก็จะมีสถานี mini zoo สถานีดอกไม้ farmer ชาวนา แล้วก็สวนอังกฤษนะคะ สถานีบ้านสวน สถานีสวนสนุกค่ะ ก็เพื่อพี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คของฉะเชิงเทราค่ะ feedback คือลูกค้า hot มากเลย เป็นแบบลูกค้าชอบมาก แล้วก็คนเยอะมากค่ะ ก็เลยต้องพัฒนารถไฟขบวนยาวมากเลยค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณนันทวันเนาะ
ค่ะ
ที่ได้เปิดนันทวันปาร์ค 888 นะ
แล้วมีรถไฟ
แล้วก็คาเฟ่บ้านสวนนะมีสถานีรถไฟแห่งแรกของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ชมบรรยากาศนะทุ่งนาด้วยนะครับ สถานีรถไฟนี่ก็เมื่อกี้ผมไปทดลองนั่งแล้ว ก็ work มากเลยนะฮะมีรางรถฮะ
<chuckles>
มีรางรถเด็กๆชอบนะฮะผมดูแล้ววันก่อนก็มีรีวิวเข้ามานะครับ ก็ขอให้คุณนันทวันนะครับ
ค่ะ
กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็ร่ำรวยตลอดไปเลยนะครับนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ ทุกๆท่านโดยเฉพาะคุณนันทวันและครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าขออนุญาตที่จะชื่นชมนะครับชื่นชมความสามารถกับแนวคิดนอกเหนือจากธุรกิจที่ทำอยู่แล้วเนี่ยแนวคิดอีกส่วนหนึ่งที่จะ
เพื่อชาวบ้าน
ให้การบริการในเรื่องของการท่องเที่ยวในลักษณะในเชิงท่องเที่ยวให้กับชาวบ้านนะครับ ได้เข้ามาชมได้เข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้ในการพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากอาหารนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทั้งธรรมชาติอย่างทุ่งนาอย่างนี้แล้วก็ ขบวนรถไฟที่ถูกเนรมิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้คนที่มาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ขนาดไหนก็ตามเนี่ยได้นั่งรถไฟชมในแต่ละจุดแต่ละส่วนที่เขาวาง mark เอาไว้ ก็ขอให้กิจการกิจกรรม
ค่ะ
กิจการของที่คุณธนวัลได้ทำทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ได้ประสบความสำเร็จ ขอพระเจ้าเมตตาประทานความสันติสุข ความจำเริญ
ค่ะ
ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ให้กับครอบครัวคุณธนวัลและโดยเฉพาะคุณนันทวันด้วยครับ ในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็นสื่อมวลชนด้วยนะครับ แล้วก็มีน้องๆทีมงานจากสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยวันนี้ได้มากันครบถ้วนนะครับ ที่มาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะเป็นแรงผลักดันให้กับคุณธนวัลเนี่ย ได้ใช้สถานที่อย่างนี้ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องในบริเวณใกล้เคียงพี่น้องชาวฉะเชิงเทราและก็พี่น้องโดยทั่วไปได้มาใช้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจครับ
ก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณมาดามนันนะคะ ที่สร้างแลนด์มาร์คใหม่ๆ สวยๆ ให้กับชาวฉะเชิงเทรานะคะ confirm เลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อาหารก็อร่อยมาก ติดใจไก่ย่างบ้านสวนมากเลยค่ะ 10 เต็ม
ค่ะ
10 ไปเลยค่ะมาดาม หญิงเหล็กที่แท้จริงนะคะก็ขอให้ริสกีเพิ่มพูนนะคะอัลเลาะห์ให้ริสกี
ค่ะที่ถูก ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เยอะๆเลยนะมาดามขอบคุณมากค่ะที่สร้างความสุขให้กับชาวฉะเชิงเทรานะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณถ้าทุกคนนะคะที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือในประเทศไทยนะคะอยากหาสถานที่พักผ่อนฮีลใจแล้วก็มีครบทุกอย่างในที่นี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่พัก ห้องประชุมสัมมนาคาเฟนะคะแล้วก็อาหารที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะมีรถไฟ ขบวนแรกของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะที่เดียวด้วยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะเป็น พื้นที่ ที่เนื้อหอมมากเลยจังหวัดฉะเชิงเทราติดกรุงเทพติดชลบุรีติดลำลูกกาทุกอย่างเลยนะคะมา center มาง่ายมากนะคะถ้าทุกคนอยากติดตามในเพจของบ้านสุนันทวันปาร์คนะคะแล้วก็ อยู่บ้านเลขที่ 88/8 นะคะตำบลดอนฉิมพีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ